ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ PUBG แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
ใช่แล้วเซเวียดักแบบนี้รออยู่เอ็ดดี้หักขวาออกไปเลยฮะตามมาข้างหลังเป็นเอ็ดดี้ชนกำแพงแล้ว
นะฮะ
ก๊อตแมวเลี้ยวรถมาจังหวะนี้ damage ติดรถเลยไม่เข้าตัวคนเอ็ดดี้น็อกไหมฮะตรงนี้ก๊อตแมวหลบไปทันเลยครับไม่น็อกทั้งคู่ครับ
แล้วฟาลอสอ้อมมาเอ็ดดี้ปั๊มยาขึ้นมาได้แล้วครับผมโอ้ยแต่ว่านี่ไงขาแตกครับผมเรียบร้อยฮะน็อกดาวน์แรก
โอ้ดุมากฮะเซเวียสปอร์ตวันนี้ครับ เราไปเห็นคอนเน็กซี่ไกลโอ้เอาเรื่องฮะวัดสุดเลยครับแล้วเรียบร้อยเลยก๊อตแมวสวนกลับมา
เอ้ย
headshot ใส่เอเลนา HP ไป
จังหวะหมูอีกแล้วตัวขึ้นมา งานกับเฟดดี้อยู่เฟดดี้ดีกว่าจังหวะนี้เฟดดี้ดีกว่าเลลิกยังนอนอยู่แล้วโอมน็อกดาวน์ลงไปเทติกเหมือนจะเหลือคนเดียว
เอ้ยเอาแล้วฮะ เด่นชุบอยู่ตัดสินใจปา grenade
นวง
หน่วงไปถึงเฟดดี้ไหมย้อยซ้ายมาแล้วเรียบร้อยเลลิกน็อกไปอีกหนึ่งครั้งแล้วโอมาจากเกมไป
นี่เอ้ยแล้วเห็นครับแบบนี้หวานหวานเลยไหมจะออกตาม FW ไปเลยหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมอุ้ย
เอ้ยแมคเคนซี่
แมคเคนซี่มาแจมไปหนึ่งฮะเมอร์ลินบอลยังไม่ดีขึ้นครับผม
จะดันออกไปเก็บเลยหรือเปล่าไอโอติก้าครับโมทอไปหนึ่งลูกไม่ถึงนะลูกที่2ก็ยังไม่น่าถึงครับผม
แล้วเคาะมาเคาะมานี่ไง
เรียบร้อยเลยครับเป็นบูเคซี่ปิดจูริโอจากเกมไปเหลือแค่ฮอนโบย่ากับเอ็กคูเซียอีกแล้วครับ2คน
ใช่ครับ
โดนกดทุกทางครับเอ็มไอเชออกไปยิงไม่ได้ครับเนี่ยต้องเซตสโมกปูเรื่อยๆครับขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วน่าจะ
ใช่ครับผม
rotate ไปอีก position หนึ่งครับ
แต่ว่าโอ้ยมอไซค์มันเพิ่งออกตัวแล้วเรียบร้อย8ตัวคอนโบย่าลงไปนอนเหลือกูดูเซคนเดียวเคาะไหมเคาะไหม
เข้าไปเจออีกเข้าไปเจอรับ
เรียบร้อยครับผมMITS 13ฮะแบบนี้ใช่ครับแล้วดูโดน spot ตำแหน่งมาแบบนี้บ๊อบลีเคาะไป โอ้ลำบากแล้วฮะใกล้ๆมีแมคเคนซี่รออยู่ด้วยหน่วงระเบิดมา
ล้อมจับฮะ
ไม่น่าถึงหรือเปล่าไม่น่าถึงครับ
ล้อมจับแล้วแมกซี่ใกล้มากๆแล้วทิ้งทางด้านบ๊อบลีไว้เป็นตัวเปิดจุดครับผมโนด้าได้ยินไหมฮะแล้วไกลๆเป็นโพใจแล้วเป็นเจเยอร์เปิดหัวสกอตได้ฮะเพอร์มูเหลือ2คนที่ยืนอยู่โนด้าโดนสแปมขวามาแมกซี่วิ่งยัดจังหวะนี้สเปรย์เรียบร้อยผมบุรีรัมย์จบในอันดับที่2โดยแอตแทกออราวครับแล้วมาอีก2คนตรงนี้สวิตกับเจมครับผมจะตีนั่นเพอร์มูแตกหรือไม่ครับมีเอ็กซ์สกอตนอนอยู่แล้วโดนยิงมาจังหวะนี้จัดโมเมนต์ต้องหลบมาแล้วควัก
นี่ครับผม
grenade ป่าย้อยๆไปดูว่าจะถึงหรือเปล่าโดนข้างหลังยิงมาต้องหลบมุมจะเรียบร้อยผมจัดโมเมนต์ได้มา1อีกน็อกฮะเป็นเจมนั่นเองครับ
โอ้โหย ลงแหล่งเลยครับผมช็อตนี้ฮะสะดุ้งเลยแล้วสเปรย์ไปเรียบร้อยบอสเซนอีกแล้วครับผมได้เป็นสุดท้ายเข้าหน้าโอ้เหลือตวิคนเดียวครับตรงนี้เจ้าแมนอยู่ไกลๆกะจะล็อกให้เพื่อนแต่ว่าบอสเซนแม่นกว่านะช็อตนี้เป็นเลดดอทสวิตส่งจันโมเมนต์ลงไปนอนก่อนเหมือนกันครับผม trade กันไป
เห็นแล้วเฮ้ย
1-1แถบไป
บอสเซนเอาจัดเลยอ่ะ
อุ้ยแล้วบอสเซน โอ้โห
เฮ้ยไอคิวเพนนี่ฮะโอ้ยเกือบมุมนี้ไม่จบบอสเซนหรือซาวีและดูทางด้านอื่นก็มีการบวกกันแท็กไปตัดหัวเห็นตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วเป็นบอสเซน
เรียบร้อยไหม
step อย่างดีเก็บทางด้านคิวคอนเฟิร์มจบในอันดับที่10จะไปไหนดีฮะ
โอ้โห สมพงษ์นี่ มูฟลำบากนะแต่ว่ายังมีพื้นที่ให้เล่นตรงนี้แอตแทกออราวกำลังจะจบ
ไม่น่ารอด เฮ้ย
ในอันดับที่
ไปไหน จอดทันนะแล้วลงมาตรง
โอ้โห
หลุมเล็กๆตรงนี้แล้วรอดไปครับแมกกันซี่
โอ้ห้อยพระอะไรเหลือ4ที่ถ้าเกิด
โอ้ แล้วเดินอีกแล้วครับพี่บอลท่านผู้ชมครับบอสเซนกับจัดโมเมนต์และจัดโมเมนต์ขึ้นมาได้
ใช่ครับ
MSC เหลือ4คนวิ่งแบบนี้มันฟรีเกินไปแล้วสะบัดเข้าหัวเลยครับโรเจอาร์น็อกดาวน์แล้วบอสเซนเจ็บหนักมากจะต้องช่วยแต่ว่าโดนยิงมาจากอีโรนิกไม่ไหวจริงๆแล้วเรียบร้อยเพอร์มูจบในอันดับที่9แต่ว่าจังหวะนี้บอสเซนจัดว่าสุดจริงๆฮะ
อุ้ย เฟดดี้ยังไงครับผมยังจุกอยู่นะแล้วเวก้ากอนไปเก็บออกซิเจนครับผมเอ้ยเกมนี้ยูมิเนตมาดีฮะปกติมักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีแล้วนี่ไง combo ปู่ชิวกับเวโรนิก้าเนี่ยเห็นทุกวันจริงๆนะช่วงหลังๆแล้วปู่ชิวครับผมยังจุกอยู่วะโดนยิงกดมากำลังจะหาย
น็อก
แล้วนี่ไงเป็นทูเกตี้ครับผมและธนวัฒน์ซ้ำอย่างเร็วเลยฮะมา
ทูเกตี้
kill steal โอ้โหธนวัฒน์ไม่ได้แล้วตรงนี้ยืนนิ่งๆเรียบร้อยเลยเลยเยที่แรกแยกเล่นคนเดียวครับผม
เอาคืนเอาคืน ใช่ครับผมนี่ฮะ
โอ้แอนเนติกฟ็อก
โหแล้ว AG ฮะ
ตรงนี้เวนโอติก้าเข้ามาหลังหินอุ้ยแล้ว JKR ขาดเม็ดเดียวฮะตรงนี้ยังได้ไปต่อแต่ว่าจะงี้มีของแต่ปาสั้นไปหน่อยฮะ JKR
AG จะเดินฝั่งไหนไม่รู้เอนุก้าพีคไปยิงธนวัฒน์แล้วติดหัวไปแล้วเวโอติก้าอีกแล้วจังหวะนี้สวยงาม
นี่ไง ตอนนี้เป็นคนที่ลั่นที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วนะครับผมนี่แล้วแม็กโซนัสไปได้ชิโกโยเหลือคนเดียวนะน่าจะเป็นเอทีเบนสำหรับแอตเลติกฟ็อกเจมส์ตานาราไปได้เวนโดดิก้าโอ้ยและเรียบร้อยครับผมแอตเลติกฟ็อกจบอันดับที่7เจอส่วนมาทูเกตี้คนเดียวครับผมตัดสินใจจังหวะนี้มาดึงก่อนแต่ว่าด้านหลัง
เดินยัดเลย เดินยัด เฮ้ย เฮ้ย พัง พัง
ยิงเพลินๆยังไง
โกลเด้นแคทพังไม่มีใครสนใจข้างหลังเลยฮะ แล้วระเบิดยัดมาหนึ่ง้
ระเบิดมาแล วอุ้ยแฟดไปก่อนอุ้ยแฟดแบบนี้หันแน่นอนครับ
แฟด อย่างนี้รู้แล้วฮะ ยังไม่หัน
ไม่หันครับ
เจมส์เอาหนึ่งก่อนไล่เข้าไปมาหมูสวนเข้ามาเจ็บหนักมากต้องช่วยกันเทครับผมจังหวะนี้อายุมอมขับรถมาแล้ว3-4น้อยไปก่อนหนึ่งแล้วโอ้ยนอนสามนอนสามเลยสแนปยิงเซนตินยังไม่โดนสักนัดเลยครับ
โอ้นี่ยังไงแล้วเจมส์ต้านาไปได้แม็กโซนัสครับผมไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาแบบนี้3ก็บอกมันไม่ไหวฮะซิกแซกเจอตัวไม่โดนเจมส์ซ่าเจมส์ซ่าจะเอาอีกไหมเจมส์ซ่าจะเอาอีกไหมอีกทางด้านอิโรนิกมา kill steal ไปโอ้ต้องรีบเก็บงานไปก่อนครับผมทูเกตี้มาแจมเหมือนกันลูซี่เด็ดน้องดาวลงไปก่อนอิโรนิกได้เจมส์ซ่าธนวัฒน์ไปได้อิโรนิกโอ้โหแจงกุลอบได้ทูเกตี้เหมือนกันยิงกัน 3ตี้เลยครับผมตรงนี้ฮะ
เอาฮะ แจนเอจี
แล้วกำลังจะชนกับ AG ต่อเลยฮะไม่ให้หายใจหายคอเซนตีเห็นแล้วยิงมาแต่ว่า DMG งัดของไปก่อนอาร์โยมัมต้องดึงเจมส์ซ่าน่ารักขึ้นมาแล้ว4คนของDM
ปาไกลไป
โอ้โห DMG ส่งอาร์โยมัมไปก่อนนะตรงนี้
เทกันไปแล้ว DMG ได้อีกหนึ่งเป็น double kill ของ DMG เดินยัดขวาจะเอา triple kill DMG ฉีกมาซ้าย DMG เก็บงานก่อนแล้วไล่สเปย์มาไม่ไหวเซนตีสวนเข้ามาหนึ่งแต่ยังไม่ได้ kill สุดท้ายจะซ้ำแต่ซ้ำไม่ทันนะผมธนวัฒน์ปิดงานไปอามูรี่เกมมิ่ง13 kill ครับเกมแรกโคตรมันฮะ
เจเยอร์
เจเยอร์ต้องนั่งนิ่งๆฮะถ้าเปลี่ยน position เนี่ยยังไงก็โดนเก็บครับผมแล้วเดินมาเช็คที่บ้านหลังนี้ไม่เจอครับ
ครับผม
รู้ไหมฮะว่าอยู่ข้างนอกฮะเอสคูรูเซียตัดสินใจพันยาก่อนครับ โอ้ยแล้วเข้าหัวจูริโอไปจังหวะนี้สวิต โอ้โหค่อนข้างแม่นเลยครับดักแมนมาอีกหนึ่งครับ4-1ครับเจเยอร์เนียนอยู่ฮะ ไม่กล้าดันนะ
4-1
นี่มาเจส
ถ้าอยากรอดต้องตัด2ให้ไวครับผม
ใช่ผม
แต่4ก็บอกต้องดูด้วยนะผมยังไม่เห็นแม็กของเจเยอร์นะครับผม
เยอะแล้วดูเอกูเซียหยอดเช็คมา หยอดเช็คมาไม่น่าน็อก หรือน็อกไม่น็อกจริงๆฮะระเบิดแพทนี้ครับผมโอ้ปกติมันต้องน็อกไปแล้วเจเยอร์ปั๊มยาขึ้นมาแล้วเช็คแบบนี้คิดว่าไม่มีใครน็อกอาจจะไม่รู้ว่าอยู่ยังอยู่นะ เอาแล้วเป็นดักแมนไปเปิดน็อกสวิตได้ก่อนครับผม
ได้ครับ
เอาฮะเดินเคลียร์ไหมฮะแล้วมาแล้วหนึ่งเจเยอร์ยังไงเจ้าแมนตัดไอ้คูเซียได้แล้วจะเป็นเจ้าแมนเก็บจูริโอไปด้วยครับผมเอาแล้วครับผมเจ้าแมนเก็บไหมเก็บจูริโอกำลังจะออกจากเกมแล้วหลบไปทันครับผมแบบนี้ไม่น่ารอดเลยครับเจเยอร์
ใช่ครับผมแต่ว่า QC นี่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะแล้วระเบิด
โดนเพื่อน
นี่ไงไปจะได้ไม่ทรมานครับผมเจ้าแมนบอกแล้ว DMG เหลือคนเดียวครับผมด้านหน้ามีแต่ DMG ยิงชัวร์กว่าครับตอนนี้โอ้แต่ว่าซ้ำไม่น่าได้ฮะ
เอาคูณ 3 ถูกต้องฮะเกมจีต้องอ่อยไวแต่เป็นทูเคซี่มาปิดงานแทนครับ1
อ้าว
kill ของอามูรี่เกมมิ่งครับ
แล้วสเปรย์ไปช็อตนี้เรียบร้อยเลย3คนลวดฮะ
โอ้ย โอ้เป็นเอ็ดดี้มุมนี้เนี่ยเก็บไป double knock นะส่วนคอนเนคตี้อีกด้านหนึ่งเป็นเคซีฮาวมาร์แอนติกฟ็อกเกมนี้มีปัญหาครับเหลือคนเดียวน่าจะเป็นเลเยสครับ
แล้วแอตแทกออลาวครับผมมีพื้นที่ให้เล่นอีกแล้วตรงนี้เจ้าแมนสเปรย์ไปเรียบร้อยเลยรออยู่นานรออยู่นานติดบอลหลังบักกี้อยู่ครับผมยังไม่ได้อีกหนึ่งน็อกนะ
แต่ได้แน่นอนครับคิวนี้น่าจะเป็นคิวแรกของคิวคอนเฟิร์มครับสำหรับบีลีฟแล้วเข้ามาชาร์จคิวคอนเฟิร์มตวิคนเดียวโดนลุมมาแล้วเรียบร้อยเป็นวันนนตัดน้องสวิตได้แล้วเป็นเจ้าแมนซ้ำบีลีฟออกจากเกมไปก่อนแล้วทับเลยฮะไม่ซ้ำด้วยการยิงครับผมดูฮะวันนน
ใช่ครับผม แล้วตรงนี้เพอร์เพลมูดเพอร์เพลมูดนำมาโดยนีโอติก้า
ชนแล้วเจอ
ยังไงเจอไหมเจอฮอนโบย่ายิงกดไว้อยู่ต้องขยับออกมาแต่ว่าด้านหลังเอกสกอตกับจันโมเมนต์หลังนี่ไงไม่มีใครเช็คแบบนี้หลังแตกแน่นอนครับผม
ปล่อย ดักแมนไม่ยิงด้วยแบบนี้โดนลุมครับผมโดนล้อมเลยฮะ MITS ล้อมเพอร์มูลยิงฟรีตัดได้หนึ่งก่อนกำลังสเปรย์มาลากมาเป็น double knock จันโมเมนต์ส่วนดักแมนหายเหมือนกันเจมไป last shot เอ็กซ์กอร์ได้แล้ว last shot รัวๆเลยเจมจังหวะนี้เจ้าแมนไป last shot ดักแมนได้เหมือนกันบอลเซนตัดน็อกจูริโอและ MITS หมดตี้ก่อนอันดับที่16รับเขาก่อนแต่ว่าแพ้ช็อตนี้ผมและเป็นเจ้าแมนตัดน็อกบอลเซนได้
เจ้าแมนเจม
ดูฮะโอ้โห
ยิงคอยาวๆเจมเจ้าแมนและเรียบร้อยครับผมโอ้โห
เสียงยิงอาหารมาแล้วธนวัฒน์เอาอีกแล้วชาร์จมาเลยเด็ดเปิดน้องดีเอ็มจีครับคนตอนส่งไปเจอาติดหัวแล้วอีโรนิกต้อง reload ก่อนแล้วเจอาโดนตัดจากโรเต double knock แล้วโรเต triple knock ไปเหลือธนวัฒน์เชียนคนเดียวครับ
นอนเลือดทิปอยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้โห
DMG โดน last shot มาโดยเรเดียน1คนครับผมที่เหลือ MSC กวาดออกหมดเลยฮะ
บอดกอดแมวตัดอีกหนึ่งเป็น2น็อกของกอดแมวแล้วเป็นกอดแมวเก็บหนึ่งเอกซี่มา last shot ได้แล้วมุมนี้กอดแมววิ่งยันเลยจะถือมีดมาแทงแต่ไม่ได้ซิเจนสวนกลับมาโอมช่วยไว้และสุดท้ายแฟนไปตัดโอมจากเกมไปกอดแมวโดนตัดไปแล้วไม้ตีมาแจมโอสุดท้ายเป็นต่อสมมงจบไปก่อนในอันดับที่2เมสซี่ไปยิงโนอาด้าครับ
อุ้ย แต่ว่าจบอันดับที่10เท่านั้นเองฮะ
ต้องอาเมกันซี่โอ้โห
แอตแท็กออ เราหัวเหตุนี่ไงมาแล้วครับผมแล้วแมกเกซี่ซ้ำให้ครับผมปูชีวะออกจากการแข่งขันไปเหมือนกันแล้วตรงนี้ยังโดนเคาะอยู่แมกเกซี่เคาะมาอีกทางด้านหนึ่งก็เคาะไปเหมือนกันครับผมเดเทดยังจูกอยู่นะฮะ
น็อกแรก มาแล้วมารินมอไฟใหญ่ยังไม่ได้คิวสักคิวนะแต่ว่าได้น้องมาแล้วมันโถยิงฟรีใส่เวก้าแล้วยิงโค้ดมาแล้วมันโถได้เวก้ามาเหลือเซนซีนคนเดียวมันโถมาทาเซนซีนแล้วลากสเปย์มาเก็บเซนซีนอีกหนึ่งก็บอบลีไปตัดน้องไม้ทีได้ทางด้านหนึ่งแล้วโอเฮดโมตอเผาแฟดสุดท้ายอิลูมิเนตไม่รอดผมจบในอันดับที่ 9 ตามด้วยเซวีสปอร์ตหรือเปล่ายังไม่น้องผมมารินมอไม่จบจริงๆแล้วแมกซี่ปิดเดทเทดเกมมิ่งจบในอันดับที่ 8 ไปครับ
คอมโบเลยครับผม 3 คนนะโอ้เฮดบ๊อบลีแมกเกนซี่แล้วตรงนี้ไหลขึ้นมาตีน้อยเห็นเมอริมอร์แล้วสเปรย์ไปเรียบร้อยไหมยังไม่ได้ครับผมซ้ำอีกหนึ่งดอกยังไม่ได้เหมือนกันครับผมต้องถอยลงมาก่อนตีน้อยสเปรย์ไปแล้วสุดท้ายได้เทติกน็อกดาวน์ลงมาเหมือนกัน
โอ้ เอาผมได้ ใช่ฮะ
หามุมทางด้านขวาอยู่แล้วแมกเกนซี่ไปปิดฟาร้อนอีกแล้วครับผมโอ้โห on fire จริงๆนะตรงนี้สำหรับแมกเกนซี่สเปรย์ไปซิกแซกไปได้เทติกครับซ้ำออกเกมไปก่อน
ดูว่ามันโถ damage ใส่หน้าซีแซกไป 48ผมแล้ววิ่งแบบนี้ลงจัดประหลัดบอกเมซี่ขอตีน้อยแล้วส่งทางด้านซีแซกไปจากโคแทกบ๊อบลีเก็บตีน้อยถวยๆโดนตัดจากเลยเจอาร์เอาละฮะ MSC เคมันนะเคมันเคมจริงแล้วคนสุดท้ายของโกลเด้นแคทกำลังจะออกเปลี่ยนมาเป็น M4 โวโต้ใส่ติดเสาครับผมติดเสาพังล้วนๆเลยเมซี่โดนสวนมาครึ่งหลอดเลยครับ
โอ้กำลังมันมือเลยตรงนี้แล้วนี่ครับผมตองเคหลังจากรู้ว่าเขาถอยไปแต่แมกเกนซี่ถอยหลอกแล้วสุดท้ายส่งก็ได้แค่ออกไปอีกหนึ่งทีม
ด้วยนะครับ
แล้วเคาะไปเรียบร้อยครับผมนี่ฮะอีมูมาส่งเอ็ดดี้ลงไปน็อกดาวน์แล้วกำลังจะซ้ำนี่ครับผมไม่มีปัญหาอะไรครับผม
แล้วเฮ้ยหลบไม่ได้ฮะ ก่อนแบบนี้ MSC หวานเจี๊ยบยิ้มหวานแล้วนี่เขาหัวหนึ่งนานิมาซ้ำเอาพอแทงออกจากเกมไป
อุ้ย บ๊อบลีเมื่อกี้แม่นจัดเลยครับผม
โยชิรู้ตำแหน่งนะครับว่ามีคนมาชิดแล้วตอนแรก2คนนะที่ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาครับแต่ต้องดูว่าการคอร์สของอิมูมาและวาลักเนี่ยจะช่วยได้เยอะแค่ไหนครับแล้ว
น็อกแรกสำคัญครับผม
พยายามหามุมอยู่ฮะมุมนี้ปิดแล้วโดนอิมูมายิงฟรีโอ้ยิงไม่น้องสวนกลับมาเกือบน็อกเองโดยแจนกูรอฟครับผม
โอ้จะออกไปเอาตัวด้านหน้าก็ยังไม่ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้อาจารย์ของเราก็ยังกดไว้อยู่เหมือนกันนะวาระกับอิมูมายังยิงไม่ได้ถนัดเท่าไหร่ดูอิมูมาเปิดมุมอยู่ครับ
ใครน็อกก่อนเสียเปรียบ
ใช่ครับแต่ว่าด้านห่ลังของเมจิกเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ขยับอาจจะลำบากได้นะตุรบีเกือบน็อกดาวน์ไปครับผมจังหวะนี้
แต บูโตนเริ่มบีบมาแล้วฮะเท่ากับว่าอิมูมากับวารักต้องออกจากตรงนั้นครับและโยชิแฟดไป1สโมกปิดตายยิงใส่วารักวารักกำลังจะไปก่อนแล้วเป็นเจงล้อตัดอิมูมาได้เหลือ3คนโดนล้อมโยชิพีเกินไปหรือเปล่าเหลือ45จังหวะนี้แฟดแดงย้อยกลับมาติดหน้าโยชิไปอิโอนิกยังไม่ขึ้นยังขึ้นไม่สุดปาระเบิดย้ายหนึ่งทีระเบิดแฟดมาแล้วเรียบร้อยอิโอนิกตัดบอชีได้สุดท้ายอิมูมาไหลตายเป็นศพของ MSC เหลือ2คนเดินมาวารักควักระเบิด timing แบนเหลือสุรบีแล้วเป็น MSC อีกแล้วเลยครับโอ้โห8 kill
แล้วเคาะไปนีโอติก้าตรงนี้ยังแม่มันยิงไวไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะการกะระยะกระสุนนะครับแต่ว่ามันด้วยมอเตอร์ไซค์มันยิงยากแล้วตรงนี้ที่เบนซ์
ครับผม โอ้โหเป้า
ยังไง แต่ว่ายังมีจัดโมเมนต์อยู่นะมี
เฮ้ยบอเซน อะไรครับหน้า บอเซนอะไรครับหน้า
โอ้
โอ้หลอสะบัดคัดสีไอเกโรดบอเซนจะไปมาเจ็บหนักมากไอที่เบนไม่รอดเป็นเอ็กซ์กอร์ท่านผู้ชมครับมาแล้ว1
ยังไง
kill ครับเพอร์พมูดพลังหนีตาย
เมอร์ลินมอร์ก็ได้เล่นเหมือนกันนะอู้พอมูขยับเข้ามาแล้วก็ผมจัดโมเมนต์ไปกักพื้นที่ให้สวยเลยฮะแต่ว่าจิโกโย่กำลังจะขับผ่านหรือเปล่าฮะตรงนี้หัวเหตุขอไปแล้ว อะไรกันครับเนี่ย ยิงจะยิงทุกตัวเลยเหรอใจคอหัวเห็ดโอ้โห
<laughs> โอ้เอาปั่นไปไหนหัวเห็ดจริงจังหวะนี้ไม่โดนทางนัดแล้วยิงนี่โดนไปหนึ่ง
นี่เป็นไง
เอาเรื่องฮะหัวเห็ด มาคอนเทนต์หรือเปล่าครับไกลมากแล้วคิวคอนเฟิร์มมารับธน้วัฒน์เจ้าแมนใกล้มากและเจ้าแมนยิงก่อนได้ก่อนนะผมยิงก่อนได้ก่อนแล้วเก็บงานเลยครับเหลือ3คนอามูรี่เกมมิ่ง
เอาแล ว โอ้ยตรงนี้เหมือนจะมีปัญหาแล้วสำหรับเซเวีย
ใช่เจ้าแมนสเปย์ไปชุดนี้ทูเอซี่พีคมาเอ็ดดี้เก็บซี่อยู่เกม ปาโมทอฟแล้วเปิดประตูรับพอดีทูเคซี่ติดไหมฮะยังไม่ติดลูกนี้ลูกสองวิ่งมาติดแล้วผมโอ้
โอ้ย หลวงปู่ช่วยด้วยยังไงจะไปหรือเปล่า
เอายาช่วยก่อนแล้วเข้ามายัดเฮ้ยเก้าอี้บังโอ้โหเก้าอี้บังแต่ตรงนี้ไม่บังแล้วอาโมรี่เกมมิ่งไปอันดับที่16 ฮะ
ยัด แล้วหัวเห็ดเป็นไงคุณไปบอกว่าคอนเทนต์เขามาแล้วครับผม kill steal มาได้1นะช็อตนี้
มาแล้วมาแล้วช่วยด้วยสเปซใส่ไม้ตีแต่ว่าลูตาโคมาควันขึ้นไม้ตีลงทันไหมลงทันนะผมเลือดหายไปครึ่งหลอดครับ
ลงทันแกเองนะจังหวะนี้
ลง
สำหรับไม้ตีเหมือนเซเลอร์มูน
ใช่ครับ อีนูโดนล้อแมคเคนซี่ยังไงฮอนโบยายิงใส่เจมซ่าบ่อย เวกากอดโดนบูโซนบีมาเลือดหายทีละโหทีละ5เลยนะเฟสนี้ครับ
ครับผม
ปั๊มเลือดขึ้นมาก่อนนะ
ยา
โอ้หนีซ้ายเจอคิวคอนเฟิร์มอีกฮะ
แล้วนี่ไง
แล้วยิงฟรีปาระเบิดมาแล้วแล้วไม่ถึงครับผมติดต้นไม้
ดักแมนครับ
ต้องไปกันต่อฮะครับผม
จูโดขึ้นมาได้ก็จริงแต่ว่าดักแมนนิ่งๆน้ำจิ้มเป็ดครับผมช็อตนี้
โอ้โหมีแต่นิ่มๆนี่นิ่งๆนะเอาฮะ
โอ้โห เรียบร้อยเลยครับผมเจเยอร์ฮะแล้วเจ้าแมนเดินขึ้นมารับทางด้านของนี่ไงเอ็มไอเอสแลกกันไป1-1ครับผมเจ้าแมนไม่ได้กูรูเตรัสวิทไปแถมจูริโอเหลือคนเดียวครับผมฮอนโบย่ากำลังจะจบอันดับที่
มาแล้ว โอ้ย โอ้โห
14โอ้โห MITS เอาแล้วครับผม
เอามาตัด1กับ2กันมาแล้วโยชิโดนเปิดจากโนด้าได้ก่อนทางด้านหนึ่งเจเยอร์โดนซ้ำออกไปโดยวันนนท์ลัดช็อตมาได้โนด้าเดินมาปาระเบิดนำแล้วงัดสุดแล้วฮะจังหวะนี้ผมปาระเบิดลูกแรกไม่เป็นไรลูก2จะโดนไหมโยนิกโผล่มาโยชิไม่น่ารอดแล้วจังหวะนี้เป็นการเก็บโดยแกรเนตของโนด้าครับ
ใช่ครับผมเหลือ3คนนะตรงนี้แล้วแจงกุล็อกกำลังจะโผล่ขึ้นมาโนด้าโผล่ขึ้นมาก่อนยังไม่เห็นกันครับผมตอนนี้โรติเต็ดยังไม่มาช่วยเพื่อนนะฮะแล้วโนด้าเล่นคนเดียวครับผมเอเมตีน่าจะรู้ฮะแล้วไหลมา
โดน ยาก
แต่ว่าต่อกระบอกเรียบร้อยเลยหัวเหตุสุดท้ายไปได้เจมส์ครับผมนี่ไงยูโรนิกแถมไปอีกหนึ่งครับผม
โอ้เอาจังหวะนี้บิลลี่ไปตามเจมโดนไล่ช็อตมาได้ครับจากทางด้าน FW แล้วมุมนี้ยูนิกับลูซิเดจะตัดได้2ก่อนคืนมา1มันโถไม่รอดแล้วผมเหลือดิดิลี่คนเดียวและเหมือนดิดิลี่อยู่ไกลพอสมควรเลยแล้วเก็บ3เลยจังหวะนี้ MSC ธีรทรครับ
เพชร
นี่ครับ2คน
เห็นครับเพชรดี้เห็นครับผม
เห็นรอนิ่งแล้วขอ 1ขอ 2 โดน 1โดน2โดนหัวแล้วเรียบร้อยครับผมแจงกูรอมน็อกดาวน์ลงไปไม่รู้ว่า
นิ่งนิ่งนิ่งแล้ว นี่ไง
FW รู้หรือเปล่านะ
นี่ครับโลซีเตดเห็นแล้ว
ครับ เห็นเรียบ ยากฮะ
แต่ว่ามาไม่ก็บอกหนึ่งไม่ก็บอกหนึ่งและเรียบร้อยครับผม MSC จบอันดับที่9ครับผม
รอจังหวะแล้วจังหวะนี้ตองเคสเปย์คูณ3ใส่บอสเซนโดน damage ไปข้างหลังยิงแจมมาแอตเลติกฟ็อกน็อกไหมบอสเซนน็อกจากเลเยนแล้วกำลังจะ steal kill ไม่ได้เอาเลยครับเห็นน็อกดาวน์ขึ้นมาใน kill feed โกลเด้นแคทจะยัดเบอร์มูสองทางเบอร์มูนะผมเอาเลยครับผมลำบากมากๆสกอตโดนยิงลุมมารถกำลังจะระเบิดสุดท้าย kill feed ไม่ขึ้นแอตเลติกฟ็อกเดินมาอีก2คนและเป็นใครจะน็อกลงไปก่อนใครดีครับพี่บอม โอ้โห
ตรงนี้เนี่ยน่าจะไปก่อนแน่นอนนี่ครับผมรถระเบิดนะเดโอดิก้าโอ้โหมีเคราะห์กับรถจริงๆแล้วตีน้อยส่งเอกสกอตลงไปนอนน็อกดาวน์อีกหนึ่งคนครับผมบอสเซนกำลังจะหายจัดโมเมนต์ก็มีปัญหานี่ครับผมโดนจิโกโย่ฮะส่งลงไปนอนก่อนบอสเซนสวนมาแต่ว่าไม่ไหวฮะเจอสองทางลุมครับผมเคตีออกมากับจิโกโย่ครับผมปิดทางด้านของบอสมูจบอันดับที่8ไปครับ
เอ้า เรียบร้อย ไม่ไหวจริงฮะ เอาเลยครับหัวเห็ดเดินไหมหัวเห็ดเห็นไกลบิลลี่ยิงไปหัวเห็ดคอหนึ่งเข้าหัวคอสองเข้าตัวแล้วหัวเห็ดเก็บงานหัวเห็ดเก็บงานได้สำเร็จเป็น2คิวของหัวเห็ดครับ
อุ้ย เคาะมาเคาะมาแล้วออกไปได้โอ้โหตัดสินใจยิงก่อนแล้วหัวเฮดไปล้านอีกหนึ่งครับผม
เฮ้ย หัวเห็ดสุดจริงหัวเห็ดเดินยัด
แล้วกำลังจะล้านอีกหนึ่งไหมล้านอีกหนึ่งครับผมโอ้โห
โอ้โห พอดีฮะแล้วเรียบร้อยสุรบีบรรจงยิงส่งตองเคลงไปน็อกดาวน์ พยายามจะหาจุดโอ้โหแล้วดูฮะช่องแคบแค่นั้นวารักติดใจทำด้วยอะไรครับผมยิงผ่านไปฮะ ชอบรูเล็กๆหรือเปล่าฮะวารัก
แล้วตีน้อยเปิดมุมออกมายังไงนี่กระโดดหมุนโชว์ไปหนึ่งทีครับผมเนี่ย
ถูมาโดดหมุน ดักบัลเล่
ความสวยงามของการเล่นพับจีมันมีอยู่นะครับผม
1-3แล้วสเปนต่อซ้ายออกมาแล้วเลยปัด หุ้ย
เอาไงเปิดเบอร์เซิร์กมาแล้วนะตรงนี้สำหรับโอลิมปัส
ระเบิดมาติดต้นไม้อีกหนึ่งลูกย้อยๆมาเลยและอีกหนึ่งลูกมาข้างหน้าลอยย้อยไปบูโซนเอาไปกินเอ้ยเอ้ยเอ้ยบูโซนเอาไปกินแล้วเป็นเมจิกอีสปอร์ตเอาเลยครับผมขึ้น top 5เลยครับเมจิกบอมบอกไว้โตโยขึ้นแน่นอนเนี่ยเอ้า
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
โอ้ ย
แถวคลาดดักแมน
โอ้โหอยากจะเลี้ยง KFC แต่เจมส์ซ่าเก็บนิวติก้าจากเกมไปแล้วครับนี่ฮะจังหวะ move เข้ามาดักอยู่แล้ว
แล้วตรงนี้เจมส์ต้ายังไม่จบครับผมเอกสกอร์กำลังจะหายแต่ว่าแถมไปอีกหนึ่งแล้วเป็นบอสเซนแบบนี้น่าจะไม่ได้รับประทาน KFC จากคุณเฟรมนะครับผมไม่สนใจครับผมขยับเข้าไปก่อนเลยแล้วมันโถไปได้เวโรดิก้าเกมนี้จะไม่ได้เล่นอีกหรือเปล่าดิดิลี่ส่งฟูชิวลงไปนอนแล้วซ้ำออกไปเลยครับผมจากมันโถ
แฟดปลาแฟดแล้วแฟดโดนแฟดตัวเองหรือเปล่านี่ฮะแฟดโดนแฟดตัวเองครับผม
แล้วนี่เวโรดิก้าลุกขึ้นมาพร้อมิความโมโหแล้วเรียบร้อยเวโรดิ้ก้าโอ้โหยาเดี๋ยวค่อยปั๊มครับผมเอาคิวก่อนแล้วกระโดดขึ้นมาช็อตนี้
ระเบ ด โอ ย เฮ้ย หลังคา
เห็นแล้วอุ้ยเห็นแล้วตัวที่สองเรียบร้อยเลยครับผมกลายเป็นว่าเหลือดิดิลี่คนเดียวเหลือดิดิลี่คนเดียวแล้วเรียบร้อยไหมดิดิลี่ได้ไปแต่ว่ายังซ้ำไม่ได้เหลือ20เลือดไหลตายไปเรื่อยๆหรือเปล่าและเรียบร้อย
โอ้ โอ้ย โอ้ย เอารีโหลด โอ้ยจุ่มแล้วโนด้าไปตัดน็อกบ๊อบลีชไวเกอร์โพแท็กกับโนด้าโพแท็กทำได้ดีกว่าและเทขึ้นมาได้แต่ว่าเป็นทางด้านโพแท็กอีกแล้วครับผมโดนคอนแมวยิงมาไกลแต่กันตีตัดคอนเนเซียจากเกมไปก่อนแล้วกำลังจะซ้ำออกจากเกมยังไม่ได้ครับคอนแมว เจมเห็นได้ยินเสียงเจมรู้เจมได้ยินเจมขึ้นตะโขบแล้วเจมสเปรย์ใส่เอ็ดดี้เจมได้ไหมเจมยังไม่ได้และเอ็ดดี้ยังไม่ตกเอ็ดดี้รอดไปข้างหน้ามีลาไหมมีไกลๆเคาะมาเอ็ดดี้กำลังจะรอดสุดท้ายเอ็ดดี้รอดไปครับ
โอ้โห้
โอ
ใช่ครับผมแล้วเห็นแล้วฮะช็อตนี้
ปีฮะ
แบบนี้เรียบร้อยไหมขาดนัดเดียวนอนแบบนี้ก็เรียบร้อยครับผมเรเดียนะส่งบานาน่าวันลงไปนอนก่อนครับผม
โอ้โห ครับผม
คิวแล้วกำลังจะปิดคิวบานาน่าได้หรือเปล่าต้องรอดูครับโอลิมปัสขยับขึ้นมามีสโมกโปะไว้ให้บีลีฟครับผม
ใช่ฮะ ทุบได้ฮะแบบนี้ฮอนโบย่าเดินแล้วครับกำระเบิดมาเลยฮะ กำระเบิดแล้วเรเดียนปิดบานาน่าวันอาจจะเกมไประเบิดของฮอนโบย่ามาดูกันฮะ ถึงไหมฮอนโบย่า
ถึงแต่ว่ามันออกไปไกลหน่อยครับผม
โอ้ยชิ่งไกลฮะ
ใช่ครับบีลีฟน่าจะขึ้นมาได้ครับโอ้ยแล้วโอลิมปัสยังไง
อีกหนึ่งลูก อ้าววิ่งไปโดนโมโลทอฟ
โดนไฟเผาไปแบบนี้ไกลๆเอ็กซ์กอตไปโดนเจมครับผมสุดท้ายนี่ไง MIDH ครับผมส่ง FW ออกจากการแข่งขันในอันดับที่15ไป
ขอบวงข้างล่างเอ็ดดี้หันกลับมายิงสวีสเปรย์ไปคูณ3ตัวแรกไม่เป็นไรกระสุนหมดก่อนแล้วดูว่าผมเจ้าแมนสวนเข้ามากอนแมวล่วงและเอ็ดดี้ล่วงตามเป็นทางด้านบุรีรัมย์ที่บอมเจิมไว้จบอันดับที่4เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับสำนักจานบอม
ใช่ครับผม โอ้โหวันนี้เกมสุดท้ายลูดเฉยเลยแล้วบอสชี้เคาะมาเรียบร้อยครับผมเจมไปโดนอีโมมาครับผมปิดทำให้สุดท้ายแล้วซับออกเกมไปเลยฮะ
ลองมาดูว่าทำได้ไหมแล้วขึ้นรถแบบนี้ฟรีฮะ อิวมาเจ้าแมนลงจากรถก่อน
3-4ครับผมตรงนี้แล้วนี่ไงบอสชี้ตกเจเย่ลงไปนอนก่อนสเปรย์ไปด้านหลังสวิตยังไงเปิดมุมหลังหินมาแล้วโดนระเบิดไปจะรอดไหม
มีบังเกอร์
โอ้ไกลไปครับผมใช่ครับ kill leader นำออกไปอีกพอสมควรครับสำหรับแจงกูลอฟแจงกูลอฟตรงนี้อุ้ยโดนเคาะมาจากเวโรติก้า
ครับผม เฮ้ยแวนดิก้า ยิงผ่านตะโมมาแล้วแวนดิก้าเดินแวนดิก้าเก็บรถเทเจอาร์ได้แล้วเก็บออกจากเกมแมตช์ของเราจบไปก่อนในอันดับที่13แวนดิก้าสเปโตแข็งไม่ไหวครับผมเป็น MSC ส่งเดชเกมมิ่งออกจากเกมในอันดับที่12เหมือนกันครับ
เช่นเดียวกันกับทางของพอมูเหมือนกันนะครับผมต้องยื้อให้นานที่สุดนะแล้วดูเคาะมาสวิต
โอ้โห
ส่งวารักลงไปนอนก่อนครับผม
เฮ้ย
น็อกดาวน์2คนแล้วปิดไม่ได้เหลือสวิตคนเดียวจะโดนโอ้โดนเอาคืนแบบแสบๆเลยหรือเปล่าช็อตนี้ธนวัฒน์ไปโดนเจมส์ซ่าน่ารักเจ้าแมนไปได้บอสชีอีกหนึ่งน็อกดาวน์เหลือคนเดียวหรือเปล่าเหลือสุรบีคนเดียวคิวตีเจเยอร์ปิดงานไปเหลือสุรบีคนเดียวยังไงครับผม
สุรบี เฮ้ย ได้2ก่อนไม่เดินปิดโดนแล้วเขาสวนมาแล้วเรียบร้อยเลยครับผม MG หรือว่าเมจิกจบในอันดับที่11จูริโอเนียนมาพี่บอมจูริโอเนียนมาแล้วได้ยิงฟรีก่อนได้ยิงฟรีก่อนได้มาเป็นเรเดียนแล้วปิดงานเลยเป็น5
ท้ายเนี่ย ใช่ครับผม
kill ของจูริโอครับ
เป็นไงครับผมจูริโอครับมาแล้วครับพร้อมโกซ่านี่และอีกทางด้านหนึ่งทูเคซี่กับ JKR ครับผมโอ้โหสองคนนี้ combo กันส่งอิลูมิเนตออกไป2คนครับ
หมด
แล้วเรียบร้อยครับผมแงะทางด้านของอิลูมิเนตทางด้านขวาบนของวงเนี่ยออกจากการแข่งขันในอันดับที่10ไปเลย
สียิงฟรีใส่จูริโอหัวแตกไปครับจูริโอซ้ำออกจากเกมหัวแล้วรูปหลังฮะแล้วเอทีเบนเปิดหัวสวิตมาแล้วจันโมเมนต์เปิดสปอร์ตตำแหน่งมาควักแกรเนตปาโค้งใส่ทางด้านจิโยมาเทรนไหมจิโกโยจันโมเมนต์ลากสเปย์มาติดไป1นัดอีก1ลูกอีก1ลูกบูโตนบีมาเลลิกได้4นี่ไอ้4แล้วระเบิดย้อยๆมาอีก1ทีจันโมเมนต์เลเยสปิดเพอร์มูจบในอันดับที่9โดยจิโกโย
เกมสุดท้าย AG ต้องการ chicken dinner นะครับผมแล้วดูเคาะมาฟาลอนอิโรนิกสวนไหมอิโรนิก
อ้าว โอ้เกือบ
สวนเกือบได้เหมือนกันครับผม ต่อสมพงษ์อยู่ครบ4เหมือนกันนะตรงนี้แล้วธนวัฒน์ขอไป ยังได้อยู่ครับผมสำหรับต่อสมพงษ์แล้วทูเกตี้เปิดมาขยับรถเข้ามาแล้วอุ้ยลักเป้าไม่ทันแต่ว่าธนวัฒน์มาเซฟไว้ได้ครับผมช็อตนี้
โอ้ ครับผม
โอ้โหแต่ว่าช็อตนี้นี่เฟดดี้สุดท้ายมาเก็บงานครับแล้วก็น่าจะชุบกันขึ้นมาได้ฮะโอม
จะ
มาดี
แซงเพอร์มูลนะ
ใช่มาดีมาดีแล้วดูว่าตรงนี้ JKR ขอไปนี่ไง DMG หันมาช่วยครับผมและ JKR 3ลีลิกรอบนี้ไม่ได้ดึงกันขึ้นมาครับ โอ้แล้วขอบาออกซิเจนกำลังจะเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยแต่ว่าเป็นซิกแซกนั่นเองแต่ว่าสุดท้าย DMG ครับผมโอ้โหยิงอย่างชัวร์ฮะส่ง damage สุดท้ายครับผมเข้าหน้าผากของออกซิเจนนะฮะออกเกมไปแล้วเดินมาช็อตนี้ DMG บอกว่าวัดระยะอยู่นานวัดระยะอยู่นานแล้วเป็นธนวัฒน์ที่แอบยิงอยู่อีกทางด้านหนึ่งครับผมโอ้แล้วสุดท้ายส่งทางด้านของต่อสมออกเกมไปเลยทางด้านหนึ่งซิกแซกก็ได้นะจิโกโจเหมือนกันเลยเย็นลุกขึ้นมาต่อต้านแต่ว่าไม่ไหวครับผมเจอ3กระบอก4กระบอกอามูรี่เกมมิ่งที่ตั้งเป้าไว้ว่า
ที่พูดไว้ เกมท้าย
จะได้ไก่ในเกมท้ายนั่นเองใช่ครับผม
แล้วเขาได้เกมแรกมาแล้วด้วยนะพี่ตองจังหวะนี้สเปรย์มา
ใช่ครับ สเป มายังรอดอยู่วะ DMG แล้วต้องยิงรถทิ้งไหมแม็กโซนัสกับ DMG ปาระเบิดมา DMG นอนอยู่แต่ว่า damage มันไม่พอตองเคไปได้ JKR เหลือ2คนปาโมโลตอไปลงแหล่งแน่นอนนะแบบนี้ DMG โอ้ยมันสั้นไปหน่อยครับผมพยายามจะสเปรย์เข้าไปแต่ว่ายังไม่โดน DMG อีกทางด้านหนึ่งซิกแซกวิ่งไปกดแล้วเรียบร้อยเหลือธนวัฒน์คนเดียวครับผม
สามออกเกมครับซิกแซกใส่ DMG ไปครับธนวัฒน์จะทำได้หรือเปล่าครับเอดับของเขา
โอ้โห
1ครับต่อ4
แต่ถือว่าวันนี้ AG มาได้ตามเป้านะได้1 chicken ครับผมและเกมนี้กำลังจะได้ที่2นี่อุ้ยแต่ว่าส่งของเคลงไปน้อยก่อนอุ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบครับผมธนวัฒน์นะเล่นกับหลัง
เฮ้ย
airdrop ครับผมแต่ว่าสุดท้ายไม่ไหวฮะโกลเด้นแคทปิดเกมสุดท้าย
26 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป 60 แมตช์เดือดชิงเงินรางวัลรวมกว่า 760,000 บาท รับชมและร่วมเชียร์การแข่งขันของไทย ได้ทาง YouTube PUBG Thailand Official Facebook PUBG